โอเค
ขอบคุณน้องที่แนะนำมา
ครับมีอะไรอยากจะฝากบอก คนที่ยังไม่เคยทานบ้างไหมครับที่กำลังคิดจะทาน
ก็ จะฝากบอกคนที่เป็นเนาะป้าเนี่ยเป็นมากเลยป้าไม่โกหกหรอกอยากให้คนที่ชมและคนที่ฟังก็คือลองทานดูไม่ต้องเชื่อป้าเพราะว่าป้าก็เป็น อัมพฤกษ์ครึ่งตัวอย่างเงี้ยป้าก็คงไม่มาโกหก อยากให้คนที่ดูอยู่ตอนนี้ก็คือลองดูลองทานดูคือพัฒนาช้างมั่งค่ะ อาการที่เป็นอยู่ก็เป็นอัมพาตครึ่งตัวจากราวนมลงไปช่วงขา ก็อาการเริ่มแรกก็คือปวดท้องธรรมดาก็เข้าโรงพยาบาล แล้วก็แอดมิดคืนหนึ่งที่โรงพยาบาลแล้วก็สรุปแล้วก็ลุกไม่ได้ ก็ไม่ทราบสาเหตุนะเนาะแล้วก็คุณหมอส่งไปที่ประสาทวิทยา ก็ไป เข้าสแกนอุโมงค์3 รอบแล้วก็ไม่เจออะไร แล้วก็ เพาะเชื้อ7 ชนิดข้างหลัง ก็ไม่เจอสาเหตุก็อยู่โรงพยาบาล22 วัน ก็กลับมาบ้าน ก็กระดุกกระดิกไม่ได้ครึ่งตัวก็คือนิ้วเท้าก็กระดิกไม่ได้เลยค่ะ อยู่บ้าน3 เดือนก็ทานแต่ยาโรงพยาบาลสารสเตียรอยด์ ก็พอดีมีน้องมาแนะนำ ให้ทาน เอโดซีน ทานมา5 เดือนตอนนี้ก็ ขยับได้พลิกซ้ายพลิกขวาได้ยกขาได้ยกอะไรได้ก็คือถ่ายที่แรกก็ถ่ายไม่ได้ต้องสวนตลอด ตอนนี้ก็ถ่ายได้เองปัสสาวะได้เอง ค่ะและตอนนี้ก็อาการดีขึ้นแข็งแรงจากกล้ามเนื้อที่ลีบก็มีเนื้อขึ้น แล้วก็สุขภาพแข็งแรงจากคนที่เคยเป็นไข้ป่วยเป็นไข้แบบคือตอนเย็นน่ะเริ่มหนาวเริ่มเป็นไข้แล้ว พอทานตัวนี้ไปก็ไข้ไม่มีแล้วก็สุขภาพแข็งแรง แล้วก็ ขอบคุณน้องที่แนะนำ
ครับ
ไอโดซีนแต่ไม่ต้องเชื่อป้านะให้ลองทุกคนลองดูก็คือลองดูก็ได้ ไม่เป็นไรไม่เสียหาย จ้ะ
ครับ ตอนป่วยนี่ทานยังไงครับทาน
ตอนที่แรกเลยทาน5 หยด
ห้าหยด
5 หยดวันหนึ่ง4 แก้ว5 แก้วบ้างบางที
ก็ป่วยมานานแค่ไหนแล้วครับก่อนที่จะทาน
ป่วยมาตอนนี้8 เดือนที่ทานตัวนี้มา5 เดือนจาก3 เดือนแรกไม่ได้ทานอะไร
อ๋อก็คือ3เดือนแรกไม่ได้ทาน
เพราะว่ายังไม่รู้จักตัวนี้ค่ะ
ตอนเริ่มเป็น ตอนนี้ทานมา5เดือน
ค่ะ
เห็นผล
เห็นผลดีมากดีมากเลยค่ะ
ดีขึ้น <laughs> อ๋อโอเค
ขอบคุณน้องที่แนะนำมา
ครับมีอะไรอยากจะฝากบอก คนที่ยังไม่เคยทานบ้างไหมครับที่กำลังคิดจะทาน
ก็ จะฝากบอกคนที่เป็นเนาะป้าเนี่ยเป็นมากเลยป้าไม่โกหกหรอกอยากให้คนที่ชมและคนที่ฟังก็คือลองทานดูไม่ต้องเชื่อป้าเพราะว่าป้าก็เป็น อัมพฤกษ์ครึ่งตัวอย่างเงี้ยป้าก็คงไม่มาโกหก อยากให้คนที่ดูอยู่ตอนนี้ก็คือลองดูลองทานดู
พี่สาว ซึ่งพี่สาวป่วยเป็นเส้นเลือดสมองแตก
โอ้
เป็นตั้งแต่ปี58
ปี58
ค่ะ เราดูแลมาตลอดระยะเวลา ผ่าสมอง กล้ามเนื้ออ่อนแรงซีกขวา แขนและขาอ่อนแรง หลังจากผ่าตัด
แล้ว
เราก็ทำกายภาพบำบัดมาให้ตลอด ตั้งแต่ปี58จากกล้ามเนื้อที่อ่อนแรง คือหลังจากผ่าตัด กายภาพมากล้ามเนื้อก็มีแรง สามารถที่จะใช้สามขาเดินได้
อ๋อฮะ
เราก็ประคองพี่สาวเรา เดินได้ช่วยเหลือตัวเองได้ตลอด หลังจากผ่าตัด
อ่ะ
มาเมื่อปี63เดือนตุลา ประคองพี่สาวเข้าห้องน้ำอยู่ๆเขาก็บอกว่า เดือน ปวดหัว เราก็บอกอ๋อไม่เป็นไรแล้วพี่สายังไงอะเดี๋ยวอาบน้ำเสร็จเดี๋ยวเดือนออกไปอะ เดี๋ยวเดือนจะเปิดแอร์ให้อากาศมันคงร้อนหรือเปล่า หลังจากเราอาบน้ำเสร็จอยู่ๆพี่สาวก็เดินไม่ได้ เดินไม่ได้พูดไม่ได้ เราก็เลยอุ้มออกมาจากห้องน้ำ มานั่งที่เตียง ก็อาเจียนออกมา พออาเจียนออกมา เหมือนเขายังมีสติไม่ได้ชัก เราก็พาส่งโรงพยาบาลชัยนาทนเรนทร พอส่งโรงพยาบาลชัยนาทนเรนทรหมอเขาบอกว่าเหมือนโรคเก่ากำเริบ เลือดไปหล่อเลี้ยงสมองไม่เพียงพอ
อืม
สมองบวม
ก็เป็นซ้ำอีก
เป็นซ้ำค่ะ สมองบวมจากกล้ามเนื้อที่อ่อนแรงอ่ะ มันก็อ่อนแรงเลย ใช้อะไรไม่ได้เลยจากแขนและขาที่เคยขยับเขยื้อนได้ พอกลับออกมาจากโรงพยาบาล ทุกวันนี้เราก็กายภาพให้ถึงกายภาพแขนและขาก็ยกไม่ได้นะ เองลองไปให้พี่สากิน เดือนก็บอกพี่ตู่มันราคาเท่าไหร่พี่ตู่เขาบอกว่า ลองเอาไปกินก่อน เราก็เลยทดลองกินจากกล้ามเนื้อที่อ่อนแรงจากยกขาไม่ได้ยกแขนไม่ได้ตอนนี้แขนและขายกได้เลยค่ะ ยังให้ทานอยู่เรื่อยๆ
แล้วหมายถึงว่าใช้ระยะเวลาในการทานจนยกแขนยกขากลับมาได้เนี่ยนานไหมประมาณ
ก็นี่ไงพกยามาเนี่ย
ไม่หมายถึงว่า หลังจากที่เริ่มทานเอโดซีจนถึงตอนเนี้ย กี่วันแล้วกี่เดือน
ยังไม่
ยังไม่เดือนดี
ค่ะ
ยังไม่ถึงเดือนดีเนาะอ๋อเพิ่งจะเริ่มทานตอนนี้ก็คือระยะแรกคือไอ้แขนที่มันยกไม่ได้ขาที่มันยกไม่ได้ตอนนี้มัน
ยังไม่ถึงเดือนเลย ค่ะ ค่ะ เริ่มมีแรงจากที่ทานเอโดซีไปกล้ามเนื้อเริ่มแข็งแรงขึ้นเริ่มมีแรงฟื้นตัวค่ะ
มีแรงขึ้น เริ่ มฟื้นตัว แต่ยังเดินไม่ได้
เดินได้ค่ะดีกว่าที่เขาจะนอนติดเตียงหรือ
เดินกลับมา อ๋อใช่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 
ช่วยเหลือตัวเองอะไรไม่ได้ขยับเขยื้อนไม่ได้แต่พอมากินเอโดซีอ่ะมันก็
ดีขึ้นในระดับหนึ่ง
ดีขึ้น ในระดับหนึ่งกล้ามเนื้อเริ่ม
ก็ค่อยๆฟื้นตัวครับเพราะเพิ่งจะเริ่มได้ยังไม่ถึงเดือนเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวผ่านไปสัก 2-3 เดือนก็อาจจะกลับมาเดินได้เหมือนกับว่าใช้3ขาใช่ช่วยเหลือตัวเองได้โอเคประมาณนั้นโอเคขอบคุณนะครับ
ค่ะใช้ 3 ค่ะค่ะ ค่ะ